สำหรับในช่วง Zooom Fund Flow ร่วมพูดคุยกับทางคุณณัฏฐะนะคะจาก KTAM ค่ะคุณณัฏฐะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
ค่ะคุณณัฏฐะคะเรามาประเมินกันเกี่ยวกับสภาวะล่าสุดกันก่อนเลยนะวันนี้ขอ lead ด้วยอินเดียก่อนนะคุณณัฏฐะ เมื่อคืนเลยนะคะหมาดๆเลย
ครับ
25-50% ในรอบนี้เรามองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรกระทบยังไงบ้างคะกับในแง่ของการลงทุนในหุ้นอินเดียค่ะ
ครับ ความจริงก็ไม่ได้ มีอะไรมากนะสำหรับผมเนี่ย เห็นว่าทรัมป์เขาก็ไปบอกจีนด้วย
อืมอืม
นะฮะแล้วมันก็ ใกล้เส้นตายก็คือพรุ่งนี้ คือใกล้เส้นตายที่จะต้องมี การหยุดยิงระหว่างรัสเซียกับยูเครน
ค่ะ
นะคือมันเหมือนกับวัตถุประสงค์จริงๆของเขาเนี่ย เขาอยากจะให้เกิดสันติภาพนะอยากจะจบสงคราม3 ปีครึ่งเนี่ยอยากจะจบละ
อืม
แล้วผมคิดว่า เขาพยายามบีบลูกค้ารายใหญ่สองรายก็คืออินเดียแล้วก็จีน
อืม
ชัดเจน ว่าเขาไม่ได้อยากจะให้เลิกซื้อน้ำมันจริงหรอกเพราะถ้าอินเดียเลิกซื้อน้ำมันรัสเซียนี่น้ำมันพุ่งทะลุร้อยเลยนะ
อืม
คือมันไอ้ balance แล้ว balance ของ demand supply มันจะพังเลย
ค่ะ
คือมันเป็นไปไม่ได้ นะมันเป็นไปไม่ได้อย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่ารัสเซียเป็นผู้ผลิตแบบอันดับสามเนี่ยรองจากอเมริกาแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเป็นไปไม่ได้
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นก็คือ มันแปลว่าสงครามจบแน่เอางี้นะสงครามจบแน่
อืม
เดี๋ยวเราจะคุยกัน
อืม ค่ะ สงครามจบแน่นะคะในรอบนี้นะคะแล้วก็ทางอินเดียเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามข่าวกันต่อนะคะว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ ครับอันนี้
performance ของหุ้นค่ะคุณนัทค่ะ
ครับก็คือเรื่องอินเดียนิดหนึ่งก็คือทำให้หุ้นอินเดียมันน่าสนใจขึ้นอ่ะเอางี้นะ
อืมอืม อ่า
คือแต่เดิมที่เป็นตลาดที่มัน
ค่ะ
ไม่มีข้อเสียเลย <laughs> คือโตก็โตใช่ไหมเป็นมิตรกับอเมริกาดูแล้วมันแบบดูดีไปหมดเลยอย่างเงี้ยผมไม่สนใจอ่ะ
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ อืม อืมอืม
ผม underweight หุ้นอินเดียมาตั้งแต่กันยาปีที่แล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
นะแล้วสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์นี้ผมเพิ่งจะปรับ อัปเกรดหุ้นอินเดียครั้งแรกเลย ในรอบเกือบปีอ่ะ
ค่ะ
มาเป็น neutral ก็คือเริ่มสนใจหุ้นอินเดียเป็นครั้งแรกเลย
อืม
ในรอบเกือบปีเลย
อืม
เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นตลาดที่แบบมีความกังวลบ้างมีอะไรบ้างเงี้ยมันเริ่มดูดีแล้วก็ underperform มานานใช่ไหม
อืม
อันนี้เราดูอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงจุดที่จะเข้านะอยากให้มีความกลัวมากกว่านี้ นะ
อืม ค่ะโอเคค่ะถือว่า แนะนำกันมาตั้งแต่ในช่วงกันยาปีที่แล้วนะคะนี่ก็จะ1ปีแล้วนะคุณณัฐแล้วก็มีการแบบเพิ่มวิวในสถานการณ์ add on อื่นๆมาเพิ่
ใช่คือกันยาที่แล้วนี่คือผมขายไง
ม ขาย
underweight คือขายให้ขายตลอดเกือบปีมาแล้วอ่ะไม่เอาเลยนะแต่ตอนนี้เริ่มสนใจเริ่มชอบขึ้นมา
ขาย ค่ะ อืม
นะครับ
โอเคค่ะ อ่ะทีนี้เราได้วิวและเกี่ยวกับสถานการณ์นะคะของสงครามในรอบนี้นะคะทั้งสงครามโดยตรงนะแล้วก็สงครามทางอ้อมด้วยนะคะแต่สิ่งที่ตลาดมีการจับตามากยิ่งขึ้นเพราะมันกระทบต่อทั้งค่าเงินดอลลาร์สหรัฐรวมถึงวิวในการ ลดดอกเบี้ยนะคะของเฟดในช่วงที่เหลือของปีนี้นั่นก็คือตัวเลขการจ้างงานที่ประกาศออกมาในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะมันมีความเสี่ยงอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้บ้างวิวของสถาบันรายใหญ่เขาซีเรียสกับตัวเลขตรงนี้ยังไงบ้างคะ
เอางี้ก็วิวสถาบันรายใหญ่อะไรต่างๆก็คุณดูในข่าวได้เลยแต่ว่านี่วิวของผมส่วนตัวของผมเองนะ
อืมอืม
ซึ่งจะไม่ใช่ผมได้ mandate มาให้เป็นวิวส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับบลจ. KTAM นะ
อืมอืม
ก็ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่านี่คือ elephant in the room เลย
อืม
นะคือเรียกว่าเป็นช้างตัวใหญ่ที่คนมองเห็นกันทั่ว
อืม
แต่ไม่ได้สนใจที่จะไป ทำอะไรกับมันหรือว่าไปแก้ปัญหานี่คือมันเป็นปัญหาหรือว่าเป็นความเสี่ยงใหญ่ในตลาดนะ
ค่ะ
คือตอนนี้ถ้าไปดู Fed Watch 2 นะซึ่งมัน derive มาจากความคาดหวังในตลาดบอนด์นะมันเป็นการสะท้อนความคาดหวังในตลาดบอนด์ซึ่งเป็นตลาดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะ
อืม อืม
เขาคาดหวังกันว่า เฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ย ทั้ง3การประชุมที่เหลือของปีนี้
อืม
นะกันยาตุลาแล้วก็ธันวา แล้วปีหน้าเนี่ยลดอีก2ครั้ง
ค่ะ อืม
ไปสุดที่ 3 ถึง 3.25%
อืม
นี่คือความคาดหวังณปัจจุบันเลยนะ
อืม
ซึ่ง ไอความคาดหวังอย่างนี้โดยเฉพาะในส่วนแรกก็คือการลดดอกเบี้ย3ครั้งรวด
อืม
ใน3 meeting ที่เหลือ นะมันเพิ่งมาหลังจาก non farm payrolls ไง
อืม
non farm payrolls ต่ำกว่าคาด
อืม
นะแต่ว่า non farm payroll ต่ำกว่าคาดเนี่ยแล้วตลาด overreact นะเรียกว่าตื่นตูมกันขนาดเนี้ย ต้องฉุกคิดสักนิดหนึ่งว่าไอ้มันเป็นตัวเลขของเดือนกรกฎาคม
อืม
ซึ่งชาวโลกยังอยู่ในโหมดของการนั่งดูทรัมป์ว่าจะประกาศ ไอ้ tariff อะไรเท่าไหร่หรือว่ามี trade deal หรือเปล่านะยังมีความไม่แน่นอนสูงมากเลย
อืมอืม
ก่อนที่จะถึง1สิงหาที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ไปตีความ ตัวเลขจ้างงานที่ต่ำกว่าคาดเดือนหนึ่ง นะฮะมี revise มันก็เป็นช่วงเวลาของไอ้พฤษภามิถุนาก็เป็นช่วงเวลาของความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันเป็นภาวะไม่ปกติอ่ะเพราะมันจะ revise 2เดือนก่อน แล้วตัวเลขเดือนกรกฎาคมต่ำกว่าคาดเนี่ยมันก็เป็นภาวะไม่ปกติ แล้วตลาดไปตีความแบบขนาดนี้ได้ยังไง ว่าเฟดจะต้องลดดอกเบี้ย ไปอีกแบบรัว5ครั้งจากนี้ไปถึงสิ้นปีหน้าไปจบที่ 3% ในขณะที่เงินเฟ้อตัวเป้าหมาย
อืม
Core PCE เนี่ยยังอยู่ที่ 2.8 นะ
อืม
เงินเฟ้อตัวเป้า 2.8 แล้วหลังคือเหนือเป้าหมาย
ค่ะ
2% เยอะแล้วหลังจากเนี้ยมันมีความชัดเจนเกิดขึ้น
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มีมาตรการกระตุ้นมีไอ้กฎหมายสำคัญผ่าน One Big Beautiful Bill ก็ผ่านไป นะจะมี trade จะมี budget deficit เพิ่มขึ้น3ล้านล้านดอลลาร์กว่าๆอย่างเงี้ย แล้วเศรษฐกิจมันจะแย่ขนาดที่เรียกว่าสามารถลดดอกเบี้ยได้5ครั้งเลยเหรอครับขณะที่เงินเฟ้อก็เกินเป้าอยู่เยอะ
อืม อืม
เนี่ยคือมันเป็นช้างตัวเบ้อเร่อเนี่ยผมพูดมาก็คือเป็น fact ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะแต่มันเป็นช้างตัวเบ้อเร่อที่คนมองเห็นไงแต่คนก็บอกว่าเอ้ยลดได้5 ครั้งอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมว่ามันถ้าช้างมันขยับขึ้นมานี่ห้องมันจะพังเอานะ
อาค่ะ
คือคนจะตระหนักเมื่อไหร่ว่ามันลดไม่ได้มากขนาดนั้น ความคาดหวังที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปได้ทางเดียวละก็คือเฟดจะลดดอกเบี้ยได้น้อยกว่านี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นดอลลาร์เนี่ยอ่อนๆอยู่เนี่ยมันควรจะแข็งค่าขึ้นมาไหม แล้วก็ยิวพันธบัตรอย่างช่วง1ปี2ปีมันควรจะกระชากตัวขึ้นมาได้นะ
อืม
ตรงนี้เป็นความเสี่ยงนะแล้วมันเป็นความเสี่ยงต่อไอ้สินทรัพย์ลงทุนแทบทุกประเภทเลยในโลกนี้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าควรจะ
อืม
raise cash ไว้ผมก็เอาสัก 20-25% ให้ถือเงินสดนะตอนนี้นะ
โอเค 20-25% นะคะในการถือ cash เอาไว้ก่อนนะคะในรอบนี้พอดอลลาร์อ่อนแค่ระยะสั้นนะคะ ในตัวของทองคำถือว่าเป็นคู่ match เลยทองคำน้ำมันนะคะในรอบนี้เราประเมินยังไงคะ
คือว่าพอดอลลาร์มันอ่อนตอนนี้อย่างตอนนี้ทองคำขึ้นมาทดสอบ 3,400 ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะดอลลาร์มันอ่อนนะดอลลาร์มันอ่อนตรงเนี้ยดอลลาร์เองเนี่ยมันก็อ่อนประมาณนึงแต่ว่าสิ่งที่ทำให้
อืม
dollar index เนี่ยมันลงไปแล้วหลุด 98 เลยนะ ดูว่ามันอ่อนใช่ไหมแต่มันความจริงมันเป็นเพราะว่าไอ้เงินยูโรเนี่ยมันแบบกระชากขึ้นมายูโรกับเยน
อืม
นะก็เป็น2สกุลหลักเลยเพราะเงินยูโรเนี่ยที่พุ่งขึ้นมาแบบใกล้จะแตะ 1.17 ดอลลาร์ละ
ค่ะ
นะมันเป็นเพราะว่า ความจริงแล้วไอ้ trade deal ที่จะเกิดขึ้นแล้วเราก็เห็นแล้วว่ายุโรปมันก็ไม่ได้โดนอะไรมากมันเหมือนกับว่ายุโรปมันดูคลี่คลาย
อา
นะแต่ว่าไอ้ dollar index มันลงไปแล้วทองก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างเนี้ย
อืม
มันเหมือนกับ มันทองมันขึ้นเพราะดอลลาร์มันอ่อน
อืม
นะแต่ว่าสถานการณ์มันดูดีขึ้นน่ะไอ้ดอกเบี้ยที่จะลงไปเนี่ยมันอย่างออสเตรเลียก็คงดอกเบี้ยอีกแล้วใช่ไหม คือดอกเบี้ยที่จะลงไปมันไม่ได้ลงง่ายแล้วนะเพราะฉะนั้นเน็ตออกมาทั้งโลกเนี่ยดอกเบี้ยมันอาจจะ
ค่ะ
ลงยากกว่าเดิม
อืม
นะนำโดยอเมริกาเนี่ยดอกเบี้ยลงยากกว่าเดิมแต่ทองเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าทองเนี่ยเป็นอะไรที่สวนพื้นฐานทางด้านมหภาคที่สุดเลยการฟื้นตัวของทองขึ้นมาตรงนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็น่าขาย
โอเค
มากๆนะครับในขณะที่น้ำมันเนี่ยมันเหมือนเป็นคู่เทรดกับทองในช่วงที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
นะน้ำมันเนี่ยโดนขายในขณะที่คนไล่ทองใช่ไหม
ค่ะ
น้ำมันโดนขายแล้วก็อ้างว่า OPEC Plus เนี่ยเพิ่มปริมาณผลิตเพิ่มโควต้านะเพิ่มโควต้าผลิต
อืม
547,000 บาร์เรลต่อวัน
อืม
ในเดือนกันยา นะทั้งที่ปัจจัยนี้รู้กันอยู่แล้ว แล้วมันเป็นการเพิ่มปริมาณผลิตแบบเรียกว่าปรับเข้ามาสู่ภาวะปกติเนี่ย
อืม
จบแล้วสิ้นสุดแล้ว เขาปรับมาตั้งแต่เดือนเมษาถูกไหมครับรัวทุกเดือนเลย นะแล้วก็ประสบความสำเร็จในการปรับโควต้าเพราะฉะนั้นมันเป็นการสะท้อนต่างหากว่าตลาดน้ำมันเนี่ยมันแข็งแรง เขาปรับโควต้าผลิตขึ้นไปเนี่ยแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อวานก็ปรับขึ้นราคาลูกค้าในเอเชียนะ คือเขาไม่ได้กำลัง dump น้ำมันไม่ได้ทุบน้ำมันนะแต่ว่าเขากำลังเพิ่ม
อืม
market share เพราะตลาดมันแข็งแรง
อืม
นะแต่ว่าคนอยากซื้อทอง แล้วก็อยากจะขายน้ำมันกันช่วงสั้นผมก็เลยเห็นว่าน้ำมันเนี่ยเป็นตัวที่น่าซื้อ นะแล้วผมมีเป้าหมายของผมในปีนี้อยู่ที่ 85 เหรียญต่อบาร์เรลเพราะว่า
อืม
ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยผู้ผลิต shale oil ในอเมริกาเขาไม่อยากที่จะเพิ่มขยาย production เพิ่มมากๆนะมันน่าจะเป็น
ค่ะ
sweet spot สำหรับตรงนี้การเก็งกำไรน้ำมันไปจนถึง 80 กว่านะครับ
อืมโอเค เพราะฉะนั้นในตอนนี้ทองคำดูสวนพื้นฐานนะคะแล้วก็ดูเป็นแบบจังหวะของการแบบน่าขายส่วนในฝั่งของน้ำมันเรายังคงที่จะดู target เขานะคะ85เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะในครั้งนี้นะคะ ในตอนนี้ค่ะ performance นะคะของหุ้นนะคะในฝั่งของ DM นะคะแล้วก็ในฝั่งของ EM เองจีนเองอะไรก็พยายามจะทยอยประกาศ ผลงานนะคะหรือว่าสิ่งที่มันสะท้อนต่อในแง่เศรษฐกิจของเขาออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะมาตรการกระตุ้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งการลงทุนใน DM ในตอนนี้ก็แบบเก็งกำไรมากๆเลยนะคะกับการประกาศผลประกอบการโดยเฉพาะในกลุ่มของเทคโนโลยีนะคะเรามอง การอัพของเขาในกลุ่มของ DM มันเริ่มตันแล้วหรือยังคะ
เมื่อคืนเนี่ยน่าสนใจ ข่าวที่ทำให้ Apple เนี่ยขึ้นมา Apple หุ้นใหญ่ขนาดเนี้ยนะ
อืม ค่ะ
ขึ้นมาแบบ 5% พรวดเดียวเนี่ยคือข่าวอะไร
ค่ะ อืม
แต่ว่า Apple เนี่ย ประกาศที่จะ ลงทุนในซัพพลายเออร์อะไรต่างๆเนี่ยในอเมริกาเพิ่มอีกแสนล้านดอลลาร์ใน4ปีข้างหน้า
ค่ะ อืม
top up จากที่เขาประกาศไปแล้ว500,000 ล้านก็คือเอาใจทรัมป์อ่ะเอาง่ายๆนะ
อืม
เอาใจทรัมป์ไปอีกแสนหนึ่งเป็น600,000 ล้านดอลลาร์
ค่ะ
ในหลายปีข้างหน้า แล้วหุ้นขึ้นเลย 5%
อืม
นะ ผมคิดว่าไอ้ที่หุ้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจังหวะเทรดนะ คือเหมือนกับว่าตอนเนี้ยหุ้นเล็กมันไม่ค่อยดีหุ้นเล็กที่ดีมานานหลายเดือนเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยดีหุ้น small cap เนอะ
อืม
ไอ้ story ของการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันสุดละ
ค่ะ
เหมือนเวลา story ของการลดดอกเบี้ยมันสุดเนี่ย แล้วต่อไปเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีความคาดหวังที่จะลดดอกเบี้ยได้มากกว่านี้แล้วนะ
อืม อ
ส่วนใหืญ่คนจะเข้าหุ้นใหญ่กันในหลายๆรอบนะจะเข้าหุ้นใหญ่มันมีลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะเห็นคุณจะเห็นว่าไม่มีข่าวแบบจุดพลุหุ้นใหญ่แต่ละตัวเนี่ยเรียงวันกันมาเลยช่วงนี้
ม อืม ค่ะ อา ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการ rotate เหมือนกับขายหุ้นเล็กรัสเซล 2000 ไม่ค่อยดีนะขายหุ้นเล็กแล้วเข้าหุ้นใหญ่
อืม
Mag 7
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
และข่าวที่ล่าสุดอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรเลยอะ
อืมอืมอืม
<laughs> มันแบบ ข่าวเรื่องของการลงทุนเยอะๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง
อืมอืม
ดีต่อผลประกอบการในอนาคตอะไรเสมอไปนะจริงไหม
ค่ะ
ลงทุนในอเมริกามันก็แบบหนีเรื่องของการโดนเก็บภาษีแต่ว่าต้นทุนก็สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหุ้นขึ้นมา 5% มันเป็นลักษณะของการเทรดเพื่อบอกกับตลาดกำลังบอกลึกๆอ่ะกำลังบอกว่ากำลังเลิกเล่นเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยแล้วเพราะไปกันสุดแล้วต่อจากนี้มีแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
จะมีข่าวใหม่ๆเข้ามาแล้วบอกว่า จะมาบอกเราว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไม่ได้มากขนาดนั้น
อืม
คนก็เลยเตรียมพร้อมด้วยการเข้าหุ้นใหญ่กัน
อืม
เป็นแบบนั้นเท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ แต่ว่าเฮ้ยเราจะตามเข้าหุ้นใหญ่ด้วยหรือเปล่าก็ลองพิจารณาดูนะเพราะว่า earning season มันก็ไปเรื่อยแล้วมันก็หมดแล้วนี่แล้วมันจะมีอะไรที่จะดันขึ้นไปหุ้นก็ใกล้
ค่ะ อืม
all time high
อืม
นะแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้รู้ๆกันว่าเฮ้ยเฟดไม่น่าจะลดดอกเบี้ยได้มากขนาดนั้นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ดันหุ้นขึ้นต่อได้หรือเปล่า
อืม อ
นะผมจะคิดืว่า
ม
ก็ยังไม่อยากจะไล่นะหุ้นเล็กอเมริกาเหมือนจะหมดรอบเล็กไปแล้วนะแล้วหุ้นใหญ่ตรงเนี้ย
อืม อืม
คนก็ดูเหมือนว่าเอ้ยน่าไล่ใช่ไหมผมคิดว่ายังไม่ค่อยน่าไล่อะให้มันปรับฐานลงมาก่อนดีกว่าตลาดต้องการการปรับฐานนะ
อืมอืม
ตลาดทรัมป์เนี่ยผมตั้งต้นไว้อยู่แล้วว่ามันเป็นตลาดกระทิงขาขึ้นตลาดทรัมป์เพราะมันเต็มไปด้วย
อืม อืม
wall of worries คือความกังวลใจหมดเลยแต่ว่าตอนนี้คุณสังเกตดู
อืม
เทียบกับ ช่วงสักเมษาพฤษภามิถุนามีทั้งไอ้ตารางไอ้
ใช่ค่ะเออ
reciprocal tariff มีทั้ง
ค่ะ
hot war อิสราเอลอะไรแบบนี้เนาะตรงนั้นน่ะน่าลงทุนโอกาสลงทุนเปิดกว้างน่าลงทุนน่าใส่เงินเข้าไปไม่น่าถือ
อืม
cash แต่ตอนนี้คนเข้าใจแล้วว่าทรัมป์เนี่ยขู่เอา
อืม
คนไม่ค่อยกังวลไอ้ wall of worries กำแพงแห่งความกังวลที่เคยมีที่มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตลาดกระทิงเนี่ยนะ
อื ม อืม
มันไม่ค่อยมีอ่ะโอกาสลงทุนดีๆก็ไม่ค่อยมี
อืม อืม
ดังนั้นคุณควรจะถือ cash มากขึ้นไม่ใช่วิ่งไล่เข้าไปใส่ตอนนี้เป็นเวลาที่
อืม
take profit
อืม
หุ้นขึ้นมาควร take profit และเตรียมการสำหรับการปรับฐานซึ่งมันจำเป็นสำหรับตลาดที่สุขภาพดีจะต้องมีการปรับฐานให้มัน เป็นอะไรที่มันลงหนักกว่า
อา ค่ะ
วันศุกร์ที่ผ่านมา
อา
และไม่ใช่ลงแบบด้วยสาเหตุที่บอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีเศรษฐกิจมันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันต้องลงเพราะว่าเฟดลดดอกเบี้ยยากกว่าที่คนคิดต่างหาก
อืม
อีกทางเป็นอีกทางหนึ่งนะ
อืม เลยเป็นที่มาที่คุณณัฐะมองเอาไว้ว่าเราควรจะมี cash 20-25%ในตอนนี้เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้คือมันดูไล่มาเยอะมากแล้วนะคะรอจังหวะของการปรับฐานจะดีกว่านะคะเพราะว่าในตอนนี้ Wall of Worry ที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วเหมือนทุกอย่างมันดูจะค่อนข้างที่จะรับทราบแอบสอบกันไปตั้งแต่ในช่วงเมษาพฤษภากันไปแล้วนะคะในรอบนั้นในตรงนี้ก็เลยไม่ได้มีความกังวลอะไรการลงทุนใหม่ก็ยังไม่มีเรื่องเฟดก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ new ใหม่แล้วนะคะกับการลงทุนในช่วงนี้ก็เลยประเมินกันในแง่ของการถือเงินสดให้มากเอาไว้ตั้ง 25% เลยนะคะต้องขอบคุณคุณณัฐะด้วยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็นานๆทีจะได้เรียนเชิญคุณณัฐะนะคะมาร่วมพูดคุยในช่วงของ Zoom Fund Flow นะคะเพื่อเรามาประเมินกันนะคะว่ารายใหญ่เขามองยังไงแล้วก็ในรอบนี้เนี่ยการเห็นที่มาแล้วนะคะว่าทำไมเราถือ cash 20-25% แล้วก็มองว่าจังหวะของตลาดในตอนนี้ไม่ได้ อินนะคะหรือว่า buy in ในเวอร์ชั่นของการที่เห็นสภาวะของเฟดนะคะว่าจะมีการลดดอกเบี้ยกี่ครั้งในช่วงที่เหลือของปีนี้หรือว่าจะลดมากขึ้นหรือเปล่าในช่วงของปีหน้าอย่างไรด้วยนะคะนี่เป็นข้อมูลนะคะในช่วงของ Zoom Fund Flow นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้รายการ SET Navigator ช่วงบ่าย 2 หมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงตอน 4 โมงเย็นมาเจอกับพี่จอยโสภานะคะตอนนี้เมย์ทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ